การอธิบายการแก่งสนูนะครับ คนที่ได้สนูนะครับ สนูนี่ก็ใส่ว่าวก็จะมีเชือกความสมดุลอาจารย์ก็แบ่งให้ตรงครึ่งนะครับตัวนี้แบ่งครึ่งก็คือมันจะสมดุลกันเวลาเราจะแข่งตัวครั้งจะต้องทำอย่างนี้ก่อนนะครับนี่ ดูข้าวหอมก็ยังไม่ให้เชือกมันให้สมดุลก่อนนะครับอยู่ตรงกลาง มันถึงจะแข่งได้ เวลาแข่งก็ต้องทำให้สาย ถ้าเผื่อเราไม่ทำอย่างนี้มันจะไม่ดังก็จะทำอย่างนี้ก็ได้หรือทำอย่างนี้ก็ได้เอาถอยไปอาจารย์เนี่ยแข่งให้ดูนะครับเอาถอยไปดูเทคนิคการแข่งนะครับ เราต้องแข่งช้าๆไม่ต้องแรงก็ได้ครับนี่ ค่อยๆเร็ว เบรกนะครับพักเบรกขึ้นมาว่านี่แหละเมื่อได้พักเบรกก็สิมาแจกคือว่าลูกศิษย์ลูกหาจะมาเฮียนมาติว อังกฤษคณิตอยากได้สนูก็อยากได้วาว วาวตัวนี้สิแจกช่วงปีใหม่ครับจับฉลากปีใหม่ สนูต้องคู่กับวาวปรากฏว่าอยากได้สนูก็บ่เป็นหยังครับเมื่อนี้ก็สิแจกให้ครับ ท่านแรกก็คือเอาสุภาพสตรีนะครับแน่นอนของคุณอ้าว ข้าวหอมข้าวหอมอ้าวเอาข้าวหอมมารับไปนะครับอ้าวคุณข้าวหอมเอาสนูไปนะครับ
แกกัน
เดี๋ยว
ว่าพี่เสียวสะดุ
อ้าวอามี่มาเร็ว
ไปแกงเชียวไปดี
ครับครับ
พี่บัมกับพี่หมอดจากได้สนูแบบนี้
อยากได้ก็ได้มีก็ขอเอา
นี่อยากได้สนูแบบอย่างเสียงแบบผมนะเนี่ย
อันนี้ก็หอม ต่อไปอ้าวต่อไปของ คุณอามี่นะครับคุณอามี่อ้าวอาจารย์ทำให้นะครับแล้วก็คุณปุ๊กอ้าวคุณปุ๊ก
เอาใส่หนังแบบว่า
ช่วงมาติวนะครับ
โอ๊ย
ช่วงมาติวอาจารย์อยากได้ก็ถ้าอยากได้ก็อาจารย์ก็ทำให้นะครับเอาเราไปแข่งดูนะครับอันนี้อ้าวคุณข้าวหอมก่อนนะครับข้าวหอมลองโชว์ลีลาเดี๋ยวก่อนทีละคนยังอย่าเพิ่งไปให้พี่ข้าวหอมก่อน
นิว เขาเป็นลิงผมแล้ว
ดูลีลาพี่ข้าวหอมนะครับ
ตามไปตามผมนะ
เดี๋ยวจะเรียงแต่ละคนนะครับลองแข่งสนุกดูนะครับเป็นแข่งเป็นไหมครับ
ไม่ดังไม่ดังไม่ดัง
มันไม่ดังไม่ดังเอาใหม่ข้าวหอม อ้าวต่อไปเอาอีกครั้งหนึ่ง อ้าวแข่งเป็นไป โอเคโอเคโอ้ใช้ได้ใช้ได้พอแล้วเป็นตัวอย่างเอาต่อไปคุณอามี่คุณเอาน้องนิวโชว์นะครับน้องนิวนะครับ ผมไม่ได้ทักทายคุณดูนะผมนะครับ ต่ออ้าวคุณนิวดีล่า ต่อไปคุณอามี่นะครับในการแข่งขันคุณอามี่นะครับ ดูลีลา อามี่ถอยไปหน่อยนั่นเดินมาเรียน
แขนใช่ไหม
ต่อไปคุณปุ๊กเอาลองดูนะครับ คุณปุ๊ก ลองดูคุณปุ๊กนะครับ ดูแข่งสนุกนะครับนี่ เอาใหม่มันไม่ดังทำสายก่อนปุ๊ก ได้สนุกไม่ต้องแข่งเป็นไหม ดูนะครับ โอเคโอเคเอาดูอาจารย์แบบนี้เอาฟังนะครับทีนี้อาจารย์อธิบายการแก่งสนูนะครับคนที่ได้สนูนะครับ สนูนี่ก็ใส่ว่าวก็จะมีเชือกความสมดุลอาจารย์ก็แบ่งให้ตรงครึ่งนะครับตัวนี้แบ่งครึ่งก็คือมันจะสมดุลกันเวลาเราจะแข่งตัวครั้งจะต้องทำอย่างนี้ก่อนนะครับนี่ ดูครับผมก็จะมีเชือกมันให้สมดุลก่อนนะครับอยู่ตรงกลาง มันถึงจะแข่งได้เวลาแข่งก็ต้องทำให้สายถ้าเผื่อเราไม่ทำอย่างนี้มันจะไม่แรงก็จะทำอย่างนี้ก็ได้หรือทำอย่างนี้ก็ได้เอาถอยไปอาจารย์แข่งให้ดูนะครับเอาถอยไปดูเทคนิคการแข่งนะครับเราต้องแข่งช้าๆไม่ต้องแรงก็ได้ครับนี่ ค่อยๆเร็ว นี่ก็คือเทคนิคการแข่งสนุกง่ายๆนะครับโอเคนะครับเอาลองคุณอีกรอบหนึ่งเอาพวกดูสิ อาจารย์แข่งให้ดูแล้วนะครับ ครับลูกศิษย์อยากจะได้สนูครับเอาลองอามี่ลองดู ครับ อามี่ วันนี้ลูกศิษย์มาเรียนพิเศษครับวันนี้วันอาทิตย์ช่วงพักเบรกนะครับก็ทำสนูว่าว ลูกศิษย์ลูกหายังได้นะครับก็คน เอาเนี้ยก็คุณพวกแก่งนะครับ ช่วงพักเบรกนะครับ โอ้โหเคเบลแก่งเสียงดังดีขนาดเลย ใช้ได้ใช้ได้
เอ้ย เว้ย
ข้างบนว่าวสีแดงเห็นไหมนั่นว่าวสีแดงอ่ะ
ว่าผมเองครับ
ว่าวของน้องนิวสีแดงอ่ะบนยอดไม้น่ะระวังโดนกันเด้อระวังโดนกันเด้อระวังโดนกัน ต้องระวังด้วย
มาโดนอ่ะ
ระวังโดนกันระวังโดนกัน
อาจารย์ไทย เมื่อกี้
มาหมุนสายก่อนสิที่หนึ่ง กิกกี้กิกกี้
แกจะปวดแขน
กิกกี้ กิกกี้แข่งคณิตศาสตร์ที่ไหน
แกง ที่หนึ่ง
โอ้กิกกี้ไปแข่งคณิตศาสตร์ที่หนึ่งเก่งมากเลย
เอามึงแกงอะไรเอา ว่าหนักตัว
เอาระวังโดนกันนะเล่นโดยความระมัดระวังนะครับ
แกงอยู่หัน สีเสาหยาน อ้าวหมุนสีเสาหยาน
ข้าวหอมไปแข่งภาษาอังกฤษได้ที่ไหน
ที่สองค่ะ
โอ้ไปแข่งภาษาอังกฤษได้ที่สองเก่งเนาะข้าวหอมเนาะ เก่งเก่งเก่ง กุ๊กกี้ได้ไปแข่งไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ได้ ระวังโดนกันด้วยระวังก็โอ้
เอาถือให้พี่หน่อย
ระวังโดนกันระวังโดนกัน ระวังโดนตากันนะถอยกันถอยถอย
ให้กูเล่นเบาๆ
อามี่โอ้โหอามี่ โอ้โหอามี่ก็แข่งเป็นแล้วนะอามี่เป็นแล้ว น้องนิว
เพราะน้องนิ้วเบาสุด
โกเบล ระวังโดนกันนะระวังโดนกันนะ
ไม่มีเสียงอ่ะ
โอ้เด็กๆเล่นสนูว่าว ถอยไปถอยไประวังโดนกันเด้อต้องเล่นด้วยความระมัดระวัง
เธอต่อไปดิ อันนี้เบาเนี่ย แม่ไม่กดใครมา
โอ้โหครูเบล
เล่นไม่เป็นอ่ะหนูลองเล่นได้ไหม
เล่นอะไร
ถ้าหนูว่า
เล่นได้จะไม่ว่าอะไรจะหัดลองดูก็ได้
ถ้าหนูได้
อันนี้คือว่าวนะครับว่าวนี้ก็จะแจกช่วงปีใหม่จับฉลากนะครับใครจับได้ก็ ใครอยากได้ก็จับเอาใครไม่อยากได้ไม่ต้องจับนะครับอาจารย์ทำให้อันนี้ก็ดูว่าวนะครับอันนี้ก็ให้ ช่วงพักเบรกนะครับช่วงนี้ เป็นการคลายเครียดนะครับอาจารย์ติว มาติวคณิตช่วงวันเสาร์อาทิตย์ วิชาภาษาอังกฤษกับคณิตศาสตร์อันนี้ว่าวทำมาใหม่นะครับของอาจารย์ <laughs> ของผมเองนะครับนี่ครับมันตัวหนึ่งมันหายนะครับมันปลิวมันเชือกมันขาดมันหายไปก็ไปเอามันไม่เจอนะครับมันหายไปเลยชาวบ้านเขาเอาไปก็ไม่รู้ก็ ทำมันใหม่ขึ้นมาแทนอันนี้ก็คือว่าว ครับ ช่วงพักเบรกนะครับมีขายไอติมขายลูกชิ้นเดี๋ยวพาไปดูว่าวนะครับ ผมจะตั้งไว้ที่หลังบ้านครับ อันนี้ก็คือว่าว อันนี้ว่าวที่ใช้งานแล้วนะครับนี่ อันนี้ว่าวที่อยู่ที่บ้าน ว่าวที่ใช้งานนะครับเห็นว่ามีหลากสีนะครับอาจารย์ครับ
โอ้ยบ้านี่แบบง่าย
ดูว่าวดูว่าว
อาจารย์ขาด้านนี้
ครับ อันนี้ว่าวจุฬาว่าวจุฬาข้าวหอม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรตั้งอาจารย์ตัวนี้ขึ้นดีดีนี่ขึ้นดีอยู่
บ้านผมมีว่าจุฬาด้วย
อันนี้ของน้องนิวอันนี้ว่าวของน้องนิวครับ
ผมมีว่าจุฬาแต่ไม่มีสนุก
อันนี้ว่าวจุฬาเนี่ยว่าอยากได้สนุอาจารย์ทำให้ก็ได้วัดต้องวัดขนาดว่าวมาก่อนว่ามันขนาดไหนนะครับ โอเคนะครับแล้วก็ใครอยากได้สนุอาจารย์ทำให้ได้ไม่มีปัญหา ทำให้ได้เลยใครอยากได้ชนูได้เลยครับอาจารย์ทำให้ครับ
ฟรีไม่มีค่าอะไร
อะไรไม่มีค่าอะไรทำให้เฉยๆเพราะว่ามันทำจากไอ้นี่มันทำจากไอ้ที่รัดของอาจารย์ไม่ได้ซื้อไม่ได้ทำอะไรนะสนุว่ามันทำง่ายครับ อ้าวช่วงนี้พักก็ไม่เป็นไรอาจารย์ทำให้ครับช่วงปีใหม่เป็นของขวัญละกันของขวัญปีใหม่ครับ โอ้โหช่วงพระเบรกเอาว่ามันมาโชว์เพราะว่าอาจารย์ชอบว่าวสมาคม คนมากวาวครับ ช่วง อย่าลืมกดไลค์กดให้กำลังใจด้วยนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ